ได้ภาพเห็นไหมเจ้าครูใหญ่จับแต่ผ้า ยังไม่ได้จับอะไรเขาเลย
เงินทองมีไว้สร้างบารมียิ่งใช้ยิ่งมีติดไปชาติหน้า อย่าได้เสียดายและอย่ารอช้า
อย่าได้เสียดายและอย่ารอช้า
ทุ่มเทลงมาสร้างบุญญา บารมี
เงินทองมีไว้สร้างบารมียิ่งใช้ยิ่งมีติดไปชาติหน้า
อย่าได้เสียดายและอย่ารอช้า
อย่าได้เสียดายและอย่ารอช้า
ทุ่มเทลงมาสร้างบุญญา บารมี ทุ่มเทลงมาสร้างบุญญา บารมี
ผู้ที่ใจบุญใจกุศลนี่เนาะ กว่าจะรวบรวมทรัพย์ที่หาไม่ได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย มาสร้างบารมีมันสิยากมากเนาะ แต่เฮโลเข้ามาอย่างนี้เลย มันทำให้แสลงใจใครบางคน อ๋อ ฮะ ไม่ทราบเหมือนกันนะ แปลว่าคงเป็นไข้ดังเดิมหรือมั้ง เจอภาพดีๆกลายเป็นของแสลงเนาะ นี่ดูสิจ้า แห่กันมาเลย ได้ภาพเห็นไหมจ้าครูใหญ่จับแต่ผ้า ยังไม่ได้จับอะไรเขาเลย นี่จ้า ก็ได้แต่ ยิ้มกับทุกคน ก็ไม่เคยถามใครนะว่าเอาเงินมาจากไหนเนี่ยก็ไม่เคยถามใครนะว่าเอาเงินมาจากไหนเนี่ยก็ไม่เคยถามใครนะว่าเอาเงินมาจากไหนเนี่ยแต่ทุกคนที่ทำทุกคนก็ได้ไปหมด เห็นไหมจ๊ะ พอมาทำงานพระศาสนาทุกคนเห็นและปลื้มก็ได้บุญกันไปหมด ศาสนาก็ได้งานเห็นไหม แล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปอีกยาวนาน เนี่ยคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ไปอีกยาวนานทีเดียว